พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าจริงๆหรือเปล่า
เป็นเจ้าจริงๆไม่เชื่อดูบ่าดิ
ไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหม
เนี่ยพระพระเจ้าจะมีแบบนี้
มีหูกระต่าย
อ๋อ
มีเครื่องเครื่องอัจฉริยยศ
ที่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดู
น่ารักมาก
ก็จะรู้ว่า หัวใจที่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลาย เสียหายส่วนใดหรือเปล่า หรือมีรอยแตกร้าวติดผ้ากาวหลอกตาตรงไหน
สี่ห้องหัวใจ น้องนี้ยังคงไม่เอี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย
คนรวย
มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ น้องยินดี มอบให้ ช่วยรับไว้พิจารณา
เมื่อไร จะรัก
เมื่อไร ไม่รู้
หรือมีแฟนอยู่ ก็จงให้รีบบอกมา
น้องก็ยังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที
ที่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอ คำตอบ ที่พร้อมให้น้องทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้อง ยังมองเห็นค่าความดี หอมเลยได้ไหม ปีใหม่แล้ว
ได้ได้เหรอ ได้ได้ได้ไหมครับท่านผู้ชม
เกี่ยวอะไรกับปีใหม่
ได้ ไม่ได้เหรอไม่ได้เฮ้ยคนดูไม่ให้หอม
หากว่าน้อ
คนดูห่วงค่ะ
ง ยังมองเห็นค่า ความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตถ้าคนดี พิจารณา
น่ารักน่าเอ็นดู
ความรักครั้งแรก ต่อองค์วรินทร์และพิกุลนะครับ
ไปไป
มาแล้วเห็นไหม
ไปรับรางวัลก่อนขออนุญาตประกาศสักนิดหนึ่งนะครับรถหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายห้าเจ็ดแปดสาม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
ขอไข่คอควายห้าเจ็ดแปดสามชลบุรี รบกวนขยับรถด้วยครับ
ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีพี่ๆของตำรวจด้วยนะคะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อ๋อสวัสดี
ความสุข
พี่
ครับ
มากครับแม่
สวัสดีค่ะตำรวจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ น่ารักเลยมีของขวัญปีใหม่ด้วยอ่ะ
โอ้ยน่ารักทุกคนเลย
อะไรก็ไม่รู้
พี่กุล แหวนวงนี้พี่จะขอมอบให้เป็นสัญญาณรักเราทั้งสองคน พี่เจอเจ้าที่ไหนก็ขอให้เจอแหวนวงนี้ที่นั่น จงรับเอาไว้อีกเจ็ดวัน พี่จะนำวอช่อฟ้า มารับเจ้าไปแต่งงานภายในเมืองนะ
จะดีเหรอเพคะ
สิ้นคำขององค์วรินทร์
พี่กุล
มอบธรรมรงค์มนต์มั่นเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าเขา
พี่ดีใจด้วยนะ พี่กุลเนี่ย
จะมารับตัวพี่กุลเพื่อไปแต่งงานนะครับรับชมในท้องเรื่อง
น่าจะสบายแล้ว
วิวาห์อลเวง
ก่อนจะจาก พี่ฝากใจจะบอกเอาไว้ ดังว่า
เล่นเสียงเลย
ถึงจะเพี้ยนจะถีบให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โปรดจงเชื่อมัน ว่าฉันจะมา ไม่ทำให้ประมาท คิดงู
ก่อนแล้วพี่จะจากสัญญาได้ไหม ว่าพี่ จะไม่ เป็นเลือน อย่าปล่อย ให้น้องต้องนอนฝันพี่ รักคนอื่นไปทั่ว
จงฟังพี่ต่อ นะแม่ช่อราตรี พี่ไป แบบนี้เป้าหมาย อย่าเพิ่งพร่ำบน จะให้ทุกคนสบาย น้องอย่ารำไห้ ทูลห่วง
ไปแล้วอย่าทิ้งนะพระเจ้าค่ะ
จะกลับมารับเนื้ออุ่น แม่หุ่นสะอาดเจ้าสบายทั้งชาติ ชัวชัว
เอาละสบายแล้ว
เจ็ดวันนะ รอพี่ด้วย
โชคเข้าข้างอีกแล้วพี่กุลเองจะได้ผัวเป็นเจ้าเองอย่าทิ้งพวกพี่นะ
ฉันจะรอ พี่